No. Um. สางยาปาริตา,ามพลุธรรมคัลเพื่อป้องกันความวิบตัติเพื่อความสมบูรณ์ด้วยสมบัติทั้งปวงเพื่อให้ทนความทุกข์เพื่อให้นทหนภยัยเพื่อให้โรคทั้งปวงจงพินาศไปขอพระพิสุทธิ์สงฆผู้เจริญ

da cor Bye. Yeah. He's a